ขับรถนี่ยอมรับโชเฟอร์คนไทยเด้อ ทางมันน้อยหยังเขายอมถอยให้เห็นบ่ เขาแล่นลาวมันแล่นอยู่ลาวเขาให้เกียรติเด้แล่นรถ อายคนลาวแม้ขับรถบ่อนทางน้อยก็บ่ยอมถอยไปมา มาตายแท้มึงไทบ้านเขามาขับรถบ้านเฮานะ <laughs> บ้านเขา ขับรถอยู่บ้านเฮาแล่นรถ ให้เกียรติเฮาคือหยังนะ คนไทยยอมรับเลยคนไทยยอมรับเลยการแล่นรถ คนลาวแหมเห็นเพิ่นขับห่าง17แฮงเต็ก ดีบ่ดีเฮาขึ้นภูแหมขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งเพิ่นลงมาแหม ลงมาขึงกล้ามซะครับ มาดหำมาดนี่ เมืองบ้านเขาไทยมาแล่นอยู่บ้านเฮา นิสัยดีเว้ย ให้เกียรติเฮาอีก ยอมรับยกโป้เลยยกโป้เลย
น้ำใจอันงดงามและความเสียสละของโชเฟอร์ขับรถบรรทุกไทย ที่มอบให้ โชเฟอร์ขับรถบรรทุกของลาว เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่สปป.ลาวครับทุกคนเมื่อรถบรรทุก2คัน ต้องสวนทางกันในถนนที่มีความแคบของสปป.ลาวครับ โชเฟอร์ขับรถบรรทุกของไทยนั้นเลือกที่จะจอด เลือกที่จะเสียสละและก็เลือกที่มอบน้ำใจให้กับคนลาว จนโชเฟอร์ขับรถบรรทุก คนเนี้ยคนลาวเนี้ยเขาอดใจไม่ไหว ในสิ่งดีงามเนี้ยเขาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปชื่นชมณตรงนั้นว่าคนไทยสุดยอดมาก คนไทยน่ารักให้เกียรติ นะครับเขาได้เห็นถึงน้ำใจความเสียสละ ที่โชเฟอร์ไทยนั้นมี ทั้งมารยาทเขาบอกว่าการให้เกียรติที่ คนขับรถไทยนั้นมี มากกว่า คนลาวซึ่งเป็นชาติเดียวกันซะอีกนี่เขาพูดคือ เขาบอกว่าคนไทยนี่สุดยอดจริงๆที่ขับรถ มาบ้านเราแล้วก็ให้เกียรติ สุดยอดต่างกับโชเฟอร์ขับรถลาวมากๆถ้ายิ่งเป็นรถที่มีขนาด เล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมไม่รู้จักเกี่ยวกับรถบรรทุกเขาบอกโหเขายิ่งแบบว่าคนลาวนะที่ขับเนี่ย ยิ่งแบบว่าเบ่งกล้ามเขาบอกเงี้ยเนาะกลางใจอะไรเงี้ย คือ จะไม่ยอม เสียสละเลยอะไรเงี้ยเขาบอกแต่ต่างกันเหลือเกินเวลาเจอคนไทยขับ แบบที่สุดของน้ำใจและความเสียสละการแบ่งปันอันเนี้ย บ่าวแจ๊บเห็นแล้วก็ดีใจนะที่คนลาวได้เห็น ในประเทศลาวด้วยนะครับผมส่วนผมเองนั้นผมได้เห็นอยู่ประจำอยู่แล้วเห็นตลอดเนาะและก็ชื่นชมมาโดยตลอด เรื่องนี้ผม เอามาพูดมาคุยในคลิปวิดีโอหลายคลิปนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งผมต้องแบบว่าออกจากดราม่าของ เขมรนิดนึงนะครับ แวะเอาเรื่องราวนี้มาฝากทุกคนนะครับ ผมว่ามันเป็นสิ่งดีๆ ความงดงามนะ แม้มันจะว่าสั้นๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นความน่ารัก ความผูกพันของสายสัมพันธ์พี่น้องลาวไทยนะครับผม ผมเห็นแบบนี้นะผมชื่นชมทั้งสองคนเลยนะ ผมชื่นชมทั้งพี่คนไทยที่ขับรถเนาะ โชเฟอร์คนไทยที่ขับรถ และหนุ่มลาวที่เป็นโชเฟอร์ที่เลือกที่จะชมในสิ่งที่ดี และก็นำเสนอคุณค่าคุณงามความดีนี้ให้คนลาวได้เห็น อันหนึ่งนะ ได้ยกให้โชเฟอร์คนลาวที่เคยแบบว่าขับรถแบบไม่มีมารยาท ไม่มีน้ำใจ ไม่มีการแบ่งปัน เนี่ยให้เขาได้เห็นว่าเนี่ยคนไทยเขาเป็นกันอย่างนี้นะ เขาน่ารักแบบนี้ ที่สำคัญคนไทยเนี่ยอบอุ่นมากนะทุกคน มีน้ำใจ คือผมอยู่ประเทศไทยมานี่ ไปไปกลับกลับนะ ผม 20 ปีขึ้นนะ ผมถึงได้รักและผูกพันกับประเทศไทย ผมรักประเทศไทย รักประเทศลาว ผมบอกเลย คือบ้านหลังที่สอง ผมบ้านหลังแรก ก็ให้ผมเกิดมาเติบโตมา แล้วก็ได้ร่ำเรียนมาจากตำรา และก็พ่อแม่ที่ผมรักและผูกพัน บ้านหลังที่สองก็คือประเทศไทย ที่มอบความรักความอุ่นให้ผมเช่นกัน และก็ที่สำคัญก็ได้มอบโอกาสหลายๆอย่างให้กับผม วันนี้ผมเห็นแบบนี้ผมก็อดไม่ได้ที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดู เพราะเดี๋ยวคนอื่นจะว่าผมเนี่ยชมอยู่คนเดียวนะฮะ ชื่นชมอยู่คนเดียว รักอยู่คนเดียว ไม่ใช่นะครับ คนเราได้เห็นปุ๊บมันก็ต้องชมแหละนะ แล้วทุกวันนี้มันก็เปิดกว้างในเรื่องของแบบนี้อยู่แล้วครับนะ คนลาวก็เห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้น หลายคนที่มีทัศนคติลบๆต่อประเทศไทย ก็หันมาเห็นและก็เข้าใจประเทศไทย รักประเทศไทยมากขึ้นครับทุกคน ผมอยู่ตรงนี้ในเรื่องของการขับรถเนาะ ผมเองก็มีโอกาสได้มีใบขับขี่นะ ไปสอบใบขับขี่นะครับ ผมเข้าใจได้เลยว่าคนไทยเนี่ยเขาที่สุดอยู่แล้วเรื่องน้ำใจนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปสอบใบขับขี่อย่างผมเป็นคนลาวนี่เนาะ เราก็จะอ่านหนังสืออ่านตำรา ดูกฎกติกาต่างๆนะ กฎระเบียบของการสัญจรของการจราจรเนี่ย กฎจราจรต่างๆ เพื่อที่จะไปสอบ แน่นอนในกฎเราก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วเนาะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมจำครูที่สอนผมบอกว่า 2 ข้อเนาะ เขาสอนว่า ข้อแรกเขาบอกว่า แม้เราจะถูกแค่ไหน น้ำใจก็ต้องมี สมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่ง เขามีความจำเป็นต้องหลบนู่นหลบนี่ หลบนู่นหลบนี่ ต้องล้ำมาในเลนเรา ในจังหวะที่มันกระชั้นชิด เราต้องหลบให้เขา แม้เราจะเป็นฝ่ายถูก นั่นคือน้ำใจที่เราแบ่งปัน ต่อเพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมสัญจร และอีกกรณีหนึ่งที่เด็ดขาดเลย ไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิดใดๆก็ตามนะครับ คุณจะต้องหลีกเลี่ยง การเกิดอุบัติเหตุทุกกรณี ชัดมากครับ ครูบอกเงี้ย ไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิดใดๆก็ตาม คุณต้องหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทุกกรณี คือน้ำใจเนี่ยก็ที่สุดแล้ว ถ้าเรามีน้ำใจสักอย่าง การหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้อยู่แล้ว ผมว่านี่คือสิ่งที่ครูสอนผม ตำรานั้นเขาสอนกติกามันก็เป๊ะๆวางมาใช่ไหม แต่ว่า ในเรื่องของ สำนึกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้การสัญจรนั้นมีความปลอดภัย และก็เพื่อนร่วมทางของเรานั้นมีความปลอดภัย น้ำใจที่แบ่งปันให้กันในแต่ละวัน มันกลับกลายเป็นความสุขได้นะครับ ผมเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ โชคดีนะ ผมว่าที่เกิดในประเทศลาวแล้ว มีโอกาสได้เข้ามายังประเทศไทย และได้เห็นอะไรหลายอย่างที่ทำให้เกิด การเรียนรู้ และก็สิ่งต่างๆก็ปลูกฝังให้ผมนั้น ได้ทำในสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมารยาท มารยาทที่สำคัญมากๆครับทุกคน ผมเรียนรู้จากคนไทยเลย ผมบอกตรงเลยเนาะ อยู่บ้านเกิดของผมนั้น การกราบ เป็นสิ่งหนึ่งผมกราบแค่พระกับ ครูกับอาจารย์ พ่อแม่ผมเคยไหว้เลย อันนี้ผมบอกตรง จนผมมาอยู่ประเทศไทย ถึงได้ทำอันนี้ อย่าว่าแต่ผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นๆ ผมไม่เคยกราบ ไม่เคยไหว้ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ แต่การเคารพอย่างอื่น มีคำพูดเคารพใจเคารพ แต่การกระทำยังไม่เกิดขึ้น รู้สึกละอายใจด้วยซ้ำหากจะทำแบบกราบผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่อายุมากกว่า แต่พอมาอยู่ประเทศไทย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติก็น่าทำ และก็น่ารัก และก็งดงามที่สุดด้วยนะฮะ เรื่องราววันนี้ผมเลยขอหยิบมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูได้เห็นนะครับ และผมจะดีใจสุดๆอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า สายสัมพันธ์พี่น้องลาวไทย เป็นสายสัมพันธ์ที่งดงามที่แบ่งปัน นะครับ ความช่วยเหลือความร่วมมือที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายสิบปี เป็นสิ่งที่ผมเนี่ย รู้สึกว่าโชคดีที่สุดนะครับ แม้ประเทศลาวของผมจะไม่ได้เจริญ เทียบเท่าใดๆกับประเทศไทยก็ตาม แต่ในการพึ่งพาอาศัยด้านอื่นๆนั้น ผมได้รับจากประเทศไทยแบบเต็มที่นะครับ และผมก็หวังว่า จากวันนี้เป็นต้นไป ลาวกับไทยจะรักกันให้แน่นแฟ้นมากขึ้น ใครก็ตามที่ ยังมีทัศนคติไม่ดี หรือว่าสิ่งไม่ดีก็อยากให้ทุกคนนั้นมองใหม่นะครับ และก็ให้โอกาส ให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็อยากฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม